ตีสองในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เราเรียกว่านรกบนดิน มีชื่อว่าคุกตะรุเตา สถานที่ที่เป็นที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในทะเลอันดามันของไทย แต่กลับซ่อนความเจ็บปวดไว้ลึกสุดหัวใจของประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 80 ปีก่อน ณ จุดเปลี่ยนผ่านของแผ่นดินไทย หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 คณะราษฎรได้โค่นล้มระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ตามมานั้นไม่ใช่เพียงแค่แสงสว่างของเสรีภาพ แต่กลับเป็นเงามืดอันเย็นยะเยือกที่มีชื่อว่าคุกตะรุเตา ย้อนอดีตไปในปีพ.ศ. 2482